สวัสดีด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา รีวิววิธีการต่อชุดมอเตอร์ DC นะครับใช้งานกับไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับในชุดนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับจะเป็น switching นะครับแปลงไฟ 220 โวลต์ AC ให้เป็นไฟ 12 โวลต์ DC 30 แอมป์นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ switching speed control เอ้ยไม่ใช่ switching นะครับ speed control นะครับตัวนี้ 40 แอมป์นะครับ ตัวนี้ปรับได้ความเร็วรอบตั้งแต่ 0% ถึง 100%มีสวิตช์3ทางนะครับ ปิดเปิดแล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะครับ โอเค แล้วก็ข้างหลังนะครับจะเป็นรายละเอียดนะครับ DC 12 โวลต์ถึง 60 โวลต์ ตัวนี้ใช้งานได้ไม่เกิน 60 โวลต์นะครับ ใช้ 12 โวลต์ได้ 24 โวลต์ได้ 48 โวลต์ได้นะครับ 60 โวลต์ได้ 40 แอมป์นะครับ ตัวนี้มีช่องต่อ power นะครับ ต่อจาก switching นะครับ หรือแบตเตอรี่นะครับ เข้าที่ช่อง power บวกลบให้ตรงนะครับช่องนี้ แล้วก็อีกช่องจะเป็น มอเตอร์นะครับ ต่อจากช่องนี้ออกเข้ามอเตอร์นะครับผม โอเค มีประมาณนี้นะครับ โอเค ลืมนะครับ ตรงนี้จะมีสวิตช์3ทางนะครับ ปิดเปิดแล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นมอเตอร์ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ 12 โวลต์ 250 วัตต์ ความเร็วรอบ 300 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ แรงบิดเดี๋ยวรายละเอียดนะครับ ผมจะเช็คให้ดูตัวนี้จะเป็น ความเร็วรอบ 300 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 7.82 N.M นะครับ อัตราการชะลอตัวอยู่ที่ 9.78 ต่อ 1 นะครับ รายละเอียดประมาณนี้นะครับ ตัวสเตอร์จะเป็นสเตอร์ขนาดเท่ากับรถจักรยานนะครับ ขนาด 9 ฟัน ก็จะมีต่อสายนะครับ ก็จะมีแดง บวกแล้วก็ดำลบนะครับโอเค เดี๋ยวจะไปดูวิธีการต่อกันเลยนะครับ วิธีการต่อนะครับก็ นี่สายนี้ต่อ switching นะครับ นี่ต่อนี้สายนี้ NL จะต่อไฟบ้านนะครับ ถ้าใครมีสายกาวด้วยก็เสียบช่องที่ 3 ได้เลยนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับโอเค แล้วก็มาดูนะครับ ถัดมา 3 ช่องนี้นะครับ 3 ช่องนี้จะเป็น V ลบนะครับ จะเป็นขั้วลบไฟออกนะครับ จะเป็นไฟ DC ขาออก โอเค แล้วก็ถัดมาอีก 3 ช่องจะเป็น V บวกก็จะเป็น ช่องบวกของไฟ DC ขาออกนั่นเอง โอเค เดี๋ยวจะไปต่อกันเลยนะครับ สีน้ำเงินจะเป็นลบ สายสีแดงจะเป็นบวกนะครับ แล้วก็จะมาต่อเข้าช่อง power ของตัวปรับมอเตอร์นะครับนี่ ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ โอเค ต่อกันสดๆเลย โอเค ขั้วลบนะครับต่อเรียบร้อยต่อไปขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกสายสีแดง เรียบร้อยนะครับ ต่อไปมอเตอร์นะครับ ช่องมอเตอร์ โอเคต่อขั้วบวกนะครับฝั่งทางขวามือ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ต่อไปขั้วลบนะครับ ฝั่งทางซ้าย โอเคประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟ ทำการ ทดลองกันดูนะครับผมโอเคผมจะทำการเปิดไฟนะครับ อึ๊บ โอเคไฟเข้าตัว power เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมา ลอง test ว่าไฟเข้าตัวปรับความเร็วมอเตอร์หรือยังครับลองเปิดดูโอเคไฟเข้าแล้วนะครับแต่ผมยังจะเป็นสวิตช์ตรงกลางอยู่ยังไม่ทำงานนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะปิด speed ก่อน โอเคตอนนี้มอเตอร์ยังไม่หมุนนะครับ จะมาให้ดูใกล้ๆโอเคจากนั้นผมจะกดสวิตช์ขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับ speed control โอเคมอเตอร์เริ่มหมุนแล้วนะครับตอนนี้ปรับอยู่ที่ 10% โอเค แล้วผมจะกดหยุดนะครับไปที่แก๊กกลางมอเตอร์หยุดเดี๋ยวจะปรับ อีกทิศทางนึงนะครับกดล่างสุดนะครับมอเตอร์หมุนไปทางซ้าย กดหยุดปรับไปอีกทิศทางนึงครับมอเตอร์หมุนไปทางขวา ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดู speed control กันนะครับว่าปรับ 50% จะเร็วขนาดไหนนะครับมอเตอร์หมุนสูงสุด max อยู่ที่300รอบต่อนาที อันนี้ 50% นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวปรับที่ 100% นะครับ มอเตอร์หมุนประมาณนี้ครับ โอเค ถ้าจะปิดการใช้งานก็สามารถปิด ในสวิตช์ตัว ปรับความเร็วรอบได้เลย หรือว่าเราจะใช้งานแบบ fix รอบไว้นะครับ fix ไว้ ประมาณ 20% 20% นะครับแล้วจะ save 20% ไว้โดยที่จะไม่หมุนตัวความเร็วรอบนะครับจะมาปิดที่ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ปิดที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดใช้งานแล้วก็ปิดใช้งานเปิดใช้งานความเร็วรอบก็จะอยู่ที่ที่เราตั้งไว้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับชุดนี้ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผม แปะพิกัดลิงก์เบอร์ติดต่อ LINE ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็โชว์บนคลิปวิดีโอนี้ให้ติดต่อมานะครับ สินค้า มีจำนวนจำกัดครับ มีสต็อกน้อยนะครับ ใครสนใจก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้าทางเรามีประกันทุกสินค้านะครับ มอเตอร์ตัวนี้ราคา 1,590 บาท ส่วนตัวปรับมอเตอร์ราคา 890 บาท ตัว power supply ตัวนี้ราคา 690 บาทนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ แล้วก็มีโค้ดมีส่วนลดให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่มาจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพียงแคปว่ามาจากวิดีโอนี้ เดี๋ยวจะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ โอเค โปรจะส่งฟรี จะให้เฉพาะ วิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ ใครทักเข้ามาสอบถามจากวิดีโอนี้ รับโปรส่งฟรีไปเลยนะครับ ปกติจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ต่อชุด โอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ